สบายดี
สบายดี สบายดีและสวัสดีพี่น้อง FC ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อมื้อนี้เฮากะสิมาฉลอง
30,000 ซับ
30,000 sub เย
เย้
้วันนี้เฮากะสิมาเล่นเกมม่วนๆเนาะให้ฉลอง เพื่อสร้างรอยยิ้มให้กับพี่ๆ FC เย
เย้
้
โอ้ยลมแห้งจนแป้งล้มเนาะ
มื้อนี้กติกาก็มีอยู่ว่าเนาะเฮาสิแข่งกันกินแตงโม ถ้าไผกินเบิดก่อนเป็นผู้ชนะ ถ้าไผกินเบิดตำหลัง แพ้เนาะสิถูกลงโทษ อันนี้ก็คือแตงโมเฮาหน่วยใหญ่ๆเลยเนาะ
แม่นแล้ว ปอสีแดงอยู่บ่นี่ขวัญคือใหม่ๆอยู่เนาะ
<laughs> มาเฮาสิมาผ่าแตงโมกันเลยเนาะ
แดงอยู่บ่
แดงอยู่เนาะ แตงโมแบบมันเป็นแนวแบบนี้หั้นนะพี่น้องนี่ แต่ว่ามันหวานเด้เพราะว่าเราเคยซื้อมากินแล้วเนาะ
แต่ว่าแตงโมเพิ่นบ่ได้ใส่สารหลายหั้นน่ะ
นี่มันก็แดงอยู่ แตงโมบ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ ก็เลยบ่แดง แต่ว่าหวาน ตอนนี้น้องโตเกียวกับผ่าแตงโมเรียบร้อยเนาะเฮาสิมาแข่งกิน กินคนละสองบิงเนาะทุกคนนี่
คนละสองเปียก
<laughs> เป็นจังใดเนาะไผสิชนะเนาะป้าน้องน้อยแบบเตรียมท่าแบบโอ้
เสื้อสีแดงแซมมื้อนี้แซม
เฮ้ยบางเทื่อสีเขียวแชมป์เด้อมื้อนี้เด้อ
แดงทั้งสอง
ธรรมชาติมื้อนี้
ลมก็อย่างแรงเนาะแล้วก็ทางหลังก็เป็นเสียงที่เพิ่นรถดุดเพิ่นดุดถมดินเนาะก็เลยเสียงดัง
แม่น ไผเนาะสิเป็นคนชนะคนทวิตเนาะมื้อนี้
มีทีมบ่มีชื่อทีมบ่ทีมสมอมิว
ทีมสมอมิวเนาะอันนี้น้องน้อยทีมหยัง
ทีมน้องมะยม
มายมน้อยทีมสาวซุกสุดสวย
<laughs> เขาสิจับเวลาบ่หรือว่ากินเลย
กินเลย
กินเลยเนาะไผกินเบิดก่อนชนะเนาะอะ
บทลงโทษบทลงโทษ
ตื่นเต้น บทลงโทษเนาะ
ถ้าไผบ่ชนะ
ถ้าไผแพ้สิถูกโบ๊ะแป้งเนาะทุกคนนี่แป้ง
หน้าขาวๆก่อนนอน
เตรียมหน้าขาวโลดมื้อนี้นี่บ่ได้อาบน้ำแต่ว่าทาแป้งมื้อนี้นี่ <laughs>
มา
ลงมือกันเลยบ่นับก่อนเว้ย
จับเวลา
นับก่อนนับก่อนมาหนึ่ง <laughs> สองสาม <laughs>
หัวลายสมัครเออฮะโบ๊ะน้องโบกับสีมาย้ายกินบักโม่แล้วเนาะ
โมไม่ได้หรอกคุณ
ลมพัดจนแตงโมปิว ปิ้นเลย โอ้ยตาย เบิดแล้วเลิกมีของสาวซุกเนาะ
กินน้ำกันแล้ว
บ่รอช้าของ
ร้อน น้ำตาไหล เข้าแล้วมันยอม
ด้วย น้องโซน มุมมามขนาดเราตอนนี้ฮะ ในก็หลายหลาย
ยังใหญ่ก็
เบิดแล้วสาวซุก โน่งน้อยเพิ่นหัวสาวซุกนะ เพื่อสิเบิดสมัครเอาแท้เอาว่า บาดโต
น้องน้อยแพ้
หัวควันแล้วเดียวไปหัวควันเดียวมาเพราะว่าสมัครเนาะ ปลามุมกินมุมมามขนาดเนาะเฮา
คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ <laughs> มันต้องมีอีกครั้งหนึ่งคนละบิง
คนละบิ๊กนี่ลุ้นแล้ว
เอาอีกคนละบิงไป
มาลงโทษก่อนตีลงโทษก่อนละกัน
ลงโทษก่อน
เออเอาลงก่อนเลย เอาเลยค่ะ
อ้าวสาวซุกอันชนะคนละบิดน้องสาวซุกลงโทษน้องน้อยจากน้องโตเกียวอันนี้ ลงโทษน้องน้อย
จัดไปเลย
คือลงโทษมาดิ
มาบาดนี้สาวซุกบีบเอาแป้งหลายๆเลยเต็มซองกำมือเลยปะโต
เอาเลย
จัดไปเลย เอาไปทอดได้เลยเนาะสามารถเอาไปทอดได้เลย
จุบแป้งทอดมันมาซุปแป้งน้องน้อยอีกก่อน
ซุปแป้งทอด
สิมาซุปแป้งน้องน้อยอีกก่อน
ซุปแป้งทอดเลย
ก็แป้งหอมเนาะ
เอาไปทอดได้เลย
บ่หาเสื้อเอาสิแพ้
มาเลยมาเลยมาเลยมาดีนะมาเลย
ที่แรกสาวซุกนะย้านอันน้องน้อยเพิ่นสีเบิดก่อนแล้ว <laughs> สาวซุกก็เลยฟ้าวเลยเนาะ
เขาจะมีรอบชิงชนะเลิศ
เนาะฮอปจริงเลยมาวันนี้หนึ่งสองสาม
ซุปแป้งทอดได้เลย
ล้างมือก่อน มาเฮาสิมาเข้าฮอบชิงชนะเลิศกันเลยเนาะวันนี้เนาะ
บัดนี้เฮาก็สิมาเข้าเกมที่2ฮอบชิงชนะเลิศ เฮาก็ต้องล้างมือก่อนเนาะ
ในคือหลายเนาะฮอมีในคือหลายแท้ <coughs> เมื่อกี้เนี่ยนะแบบกลืนทั้งในเลยในแบบบ้วนถิ่มเลย
สาวซุกบวนเนาะเต็มไปเลยทั้งหลุมตลกขนาดเลย
ออมนี่ไผสิชนะออมนี่
ไม่รู้เลยมาปะก่อน นับก่อนแล้วค่อยจับ
มาบันนี้เริ่มกันเลยเนาะหนึ่ง สองสาม
ไป โอ้โห <laughs> มีใครปากก่อน น้องมา
น้องตุ๊กแก ขนาดเป็นคนแรก กินบนน้ำ
เราโตเกียวคนชนะคนแรกนะ
บ่ทันเราทุกบ่ทันเนาะ บักโมข้าวเต็มปากเลย
ลงโทษไปดีนะ
โอ้ยอิ่ม ตอนแรกเราซุกใส่เกียร์เนาะทุกคน มาห้องสองโมแพ้หมู ในมังโมติดคอ
บ่น่าเชื่อว่าเจ้าของสิแพ้ เมื่อกี้นี่กำลังกินกินอยู่เลือดไปอ้าวสิเบิดแล้วของกันโตเกียวเขาลงน้อยสาวทุกก็ตกใจเนาะใส่ไปยักใหญ่ ใส่ไปยักใหญ่ก็ยังบ่ทันแล้ว แพ้แล้วสาวสุก
มาลงโทษไปดีนะ
เอามา
เดี๋ยวปกก่อนเนาะเดี๋ยวสีขาวคือโตดวง ป้ากับโมเฮาใหญ่ๆอยู่เนาะ เตรียมตัวรับบทโทษ <laughs> บท รับโทษเนาะ สาวซุก
ยุงกัดบ่
ยุง
ยุงกัด
ทาแป้งยุงจะพากัดเนาะ
มาหนึ่งสองสาม
ปลาเบิดเลยเบิดสวยเลย
ยังหัวเลย เป็นอะไรเนาะวันนี้
เบิดเลยความสวยเนาะความสวยที่ว่าทา แต่งหน้ามาเบิดเลย
เป็นอะไรเนาะวันนี้พี่น้องซีเพิ่นมีความสุขคือเฮาอยู่บ่เนาะวันนี้เนาะแบบม่วนเนาะวันนี้เนาะ
หมอนแท้หมอนว่าทั้งสมัครมากกันนั้นเลย
เม็ดแตงโมติดคอเราจะสมัครเมื่อกี้
แม่น
เบิ่งกาบก็จนกองจนผูนอยู่เลยเนาะ
คือหนูกินเลยเนาะในก็กองอยู่ ปลาโต๊ะ
บ่คิดเลยว่าวันนี้สิเป็นแชมป์เนาะพี่น้อง
บ่น่าเสือ
สงสัยใส่เสื้ออันที่ PFC เพิ่นซื้อให้แน่เลยจากสนะมื้อนี้เนาะ แล้วก็ใส่สร้อยคอนำมื้อนี้ใส่ของ PFC ใส่ซื้อให้เนาะ
งามเนาะ
ดีใจ น้องปิ่นหาเรา
เอาแม่เป็นหัว
มาจิจ้าเอเพิ่นเนาะ
เราจะวิ่งบ่แม่
แม่สิกินวิ่งหนึ่งมะ เอาปาดมา
แม่ก็กินมังโมเนาะ มาฉลองกินมังโมน้ำกัน มื้อนี้น้องโตเกียวก็ได้ดีใจหลายเนาะเพราะว่ามื้อนี้เฮาก็ได้เดินทางก้าวเข้าสู่30,000 sub เย้
ดีใจว่าแม่เฮามาฮอด30,000 sub
โอ้ย
ดีใจดีใจดีใจหลายแม่ก็ดีใจแห้ง
น้องโตเกียวและครอบครัวก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านเนาะที่ร่วมเดินทางมากับครอบครัวสาวลาวเซโน Family จนฮอต30,000 sub เนาะ มื้อนี้ก็ดีใจหลายดีใจแฮงเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็ได้เห็นรอยยิ้มของแม่แล้วก็รอยยิ้มของคนในครอบครัวเนาะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้น้องโตเกียวก็รู้สึกว่าน้องโตเกียวก็ได้เป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวแล้วเนาะมื้อนี้ <laughs> จังได๋แม่ก็หน้าขาวกับน้องน้อยแล้วบัดนี้ <laughs> น้องโตเกียวก็ขอขอบคุณและขอบใจพี่ๆ FC และพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นคอยสนับสนุนและคอย support ครอบครัวช่องสาวลาวเซโนตลอดมาเนาะที่เพิ่นแบบอยู่เคียงข้างครอบครัวเราตลอดเพิ่นให้กำลังใจเราในทุกๆคลิปเลยเนาะน้องโตเกียวก็รู้สึกขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะแล้วก็ที่เพิ่นแบบ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ที่เพิ่นส่งเครื่องส่งของมาสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราน้องโตเกียวก็รู้สึกดีอกดีใจหลายเนาะแม่รู้สึกแนวใดแม่มื้อนี้เราเดินทางแบบมาฮอด30,000ซับเนาะ
แม่ก็ รู้สึกดีใจหลายแม่ค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC มากๆพี่น้องพ่อแม่ FC ขอขอบคุณมากๆเด้อเบิ่งช่องเบิ่งแยงช่องสาวลาวเชโนเด้อ
ที่เพิ่นแบบฮักแล้วก็เอ็นดูเนาะแม่เนาะครอบครัวของเรา
ให้มี ให้พี่น้อง FC มีความสุขหลายๆความสุขความเจริญให้ร่ำรวยกว่าเก่าเด้อพี่น้อง FC ปราศจากโรคภัยอายุมั่นขวัญยืนเด้อ
ก็ค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทั้งประเทศลาวแล้วก็ฝั่งไทยและต่างประเทศที่เพิ่นคอยให้ความสนับสนุนให้กำลังใจครอบครัวสาวลาวเซโนตลอดมาเนาะ 30,000 ซับก็ถือว่ามีค่าแบบมากมายล้นเหลือเลย เพราะว่าเราก็บ่คิดบ่ฝันเนาะว่าสิมาฮอดมื้อนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดขึ้นได้ญ้อนพี่ๆ FC เนาะที่เพิ่นส่งเสริมรักแพงและเอ็นดูครอบครัวสาวลาวเซโน Family
ขอบคุณหลายๆเด้อทั้งพี่ๆ FC ที่เพิ่นแบบส่งเครื่องของมาให้ที่เพิ่นออกนามและบ่ประสงค์ออกนามเนาะพี่น้องต้องขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อ
ขอบใจและขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง FC
แม่ก็ขอขอบใจพี่น้อง FC ไทย FC ลาว FC ต่างประเทศขอบคุณมากๆขอบใจหลายๆสาธุ
มื้อนี้เราก็ได้ฉลอง30,000ซับโดยการเล่นเกมแบบเรียกรอยยิ้มเนาะให้แม่นพี่ๆ FC มีรอยยิ้มกับพวกเราเนาะรู้สึกแบบมีความสุขกับพวกเราจั่งใดพี่ๆ
แม่นแล้ว
FC ก็คือคนในครอบครัวของพวกเราเนาะพี่น้องเราก็ฮักแพงแล้วก็ขอให้พี่ๆ FC เนาะจงมีแต่ความสุขกายสุขร่ำรวยเงินทองเด้อขอให้มีความสุขในทุกๆมื้อเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวลาวเซโน Family แหน่เด้อ
สบายด
สบายด
สบายดี
ี
บ๊ายีบายหมาเรากินเนาะโซนนี่โตะกินเร็วให้โซนกินโซน <laughs>